けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเกลวินประกายแสง NuTTy นะฮะ จะเห็นได้ว่าผมโดนเรียลไทม์เอาแค่ 6 ตานะฮะ ซึ่งชนะ 6 ตาเลยนะครับ แล้ว pick ที่สำคัญก็คือผมไม่ใช้เกลวินเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือ line up ที่ผมใช้เป็น auto win นะฮะสำหรับ การดวลเรียลไทม์ ในสัปดาห์นี้แหละ เพราะว่าก่อนที่จะไป1,900ก่อนที่เขาจะมีแบนนะฮะผม ต้องการที่จะใช้ ทีมนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตอนที่เขาเลือกเกวินมาแล้วเขาอยู่สีฟ้านะ แล้วผมชนะยังไงนะครับ ไปชมกันครับ จังหวะแรกก็เลือก pick ตามที่ผมเลือกเลยฮะ แล้วเขาก็เลือกเกรวินมานะ ปึ๊บแต่เขาไม่มีโซนิกไงเขาไม่มีโซนิก boost ความเร็ว เพราะฉะนั้น สบายครับ ก็เล่น meta เดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเอาหน้ากากหวานมาทำโล่ให้คอเกโรแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะฮะ ก็เขาจะไม่สามารถจบผมใน turn แรกได้เนี่ยฮะโซนิกผมเปิดก่อน ผมกด auto เลยนะ อันนี้ผมกด auto เลยนะ แล้วก็วัคซีนแมนไปฮะ จังหวะนี้ปึบปึบปึบเขามีเกวินก็แล้วไงครับ คือผมมีโล่ของหน้ากากหวานในการดูดซับ damage ที่เกวินไล่ตีคืนกลับมาครับเนี่ยฮะเรื่องหินทลายฟ้าไปผมก็ชนะแล้วครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้6ตาเลยนะฮะ คือเอาเกวินมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ฮะ เนี่ยระเบิดไประเบิดไประเบิดไปฮะ เอาเกวินมาไม่ได้ใช้ประโยชน์ฮะถ้าไม่มีโซนิกในการ boost ความเร็วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกตาหนึ่ง มันจะมีตาไหนไหมมีตาเดียว มีตาเดียวนะ นอกนั้นเขาน่าจะกดยอมแพ้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูของพี่บัสที่ผมเล่นไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะไปดูกัน มา แล้วอยู่ใน Nobody ประกายแสง NuTTy นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูล่าสุดเลยล่าสุดนี่ฮะ ผมอยู่ฝ่ายแดงด้วยนะ นี่ฮะ เหมือนกันเลย ผมก็เลือก การเลือกตัวนี้เหมือนกันเด้แล้วเขามีโซนิกฮะ แล้วคอปูบอมแล้วอัศวินขับเคลื่อน แล้วก็มีเกรวินฮะ แล้วก็ทัสึมากิไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไปครับ จึ๊บ มา แต่รู้สึกโซนิกฝั่งพี่บัสจะเปิดก่อนคือโซนิกอะเปิดก่อนยังไงก็ได้เปรียบนะฮะ คือถ้าเกิดโซนิกฝั่งเขาเปิดก่อนใช่ไหมอันเนี้ยผมแพ้ ผมเชื่อเลยว่าผมแพ้เพราะว่าเกวินเขาได้ ulti ในการที่ทำให้ stun นะฮะ นี่ฮะ เอาเกวินมา speed น้อยกว่าก็ไม่มีประโยชน์ฮะระเบิดไป ระเบิดไปปุ๊บมาเรียบร้อยมาครับ เรื่องหินทลายฟ้า นี่ฮะ comp นี้คือไม่ต้องใช้เกวินนะฮะ ไม่ต้องใช้เกวิน ใช้หน้ากากหวานในการรับแรงกระแทกเกวินนะเนี่ยระเบิดไปจบ จบอ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ตาหนึ่งเดี๋ยวไปเล่นให้ดูตาหนึ่งนะฮะ อันนี้อ่ะ ตาที่แพ้ไปตาหนึ่งนี่คือเกมมันค้างนะ คือเกมมันคือไม่รู้ว่าเรียลไทม์เป็นอะไรของมันนะแบบค้างแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนอกจากกดยอมแพ้หรือออกเกม ซึ่งมันเท่ากับผมแพ้แล้ว นี่ผมอยู่สีฟ้านะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู สงกรานต์สงกรานต์ใช่ไหมคุณสงกรานต์หรือเปล่าคุณสงกรานต์นะคุณสงกรานต์ มาเลือกตัวไหม มาหน่อย นี่ไงคอปู่บอมผมเจอทุกตานะคอปู่บอมแต่ที่ผมเลือกคอเกโลเพราะว่า ผมขี้เกียจคิดมากฮะคือ คอเกโลมันได้เปรียบตรงที่ไม่ว่าจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังอ่ะนี่เขาใช้เกรวินนะ ไม่ว่าจะเปิดก่อนเปิดหลังฮะคอเกโลก็ได้เปรียบเสมอฮะ แล้วนี่มีหน้ากากหวานในการ สร้างโล่เพื่อรับแรงกระแทกจากการไล่ตีของเกวินหรือไม่ก็ ถ้าเกิดโดนเปิดก่อนด้วยนะฮะนี่ครับฝังสิ่งเงาใส่จินนี่คือผมกด auto เลยนะแล้วผมจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะแต้ม 1,900 นะฮะซึ่ง ผมอ่ะมันเล่น HP บัตเร็วแล้วใช่ไหมคือผมจะไม่เจอแต้ม 1,900 ก่อนแน่นอนเพราะว่ามันจะไปพร้อมกัน นั่นแหละนี่คือเรื่องที่ดีนี่คือเรื่องที่ดีของการเล่นเรียลไทม์ในตั้งแต่วันแรกๆนะฮะเนี่ยเรื่องหินทลายฟ้าไประเบิดปุ๊บเกวินไล่ตีมาก็จริง พอถึง turn เขาก็ลงไปนอนแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยจบเกมครับก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมนี้ เกรวินไม่เรียลไทม์ วัคซีนแมนชอบฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ